สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมอ Scorpio Tarot นะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาพยากรณ์ดวงโดยภาพรวมของชาวราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแม่หมอเปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิบ ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าโดยภาพรวมเนี่ยชาวราศีกรกฎดวงเป็นยังไงบ้างนะคะ จากไพ่เนี่ย แม่หมอเข้าใจว่าชาวราศีกรกฎนะคะ คุณถามตัวเองนะคะว่า ความสงบสุขในชีวิตเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะคะ ทำไมแม่หมอพูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ The Moon นะคะ ด้านใต้เนี่ยเป็นไพ่ The World นะคะ คุณถามหาว่าชีวิตของคุณเนี่ยเมื่อไหร่มันจะสงบสุขสักทีมีความสุขกับเขาบ้างนะคะ The World ด้านใต้ The Moon อันนี้แสดงว่าคุณรู้สึกว่าคุณเครียดนะคะ ชาวราศีกรกฎ เหมือนเหมือนคนรอบข้างคนรอบตัวของคุณเนี่ยมันไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนเองหรือว่าเจ้านายก็ตามนะคะ ยกเว้นครอบครัวของคุณนะคะ คุณถามหาว่าความสงบสุขในชีวิตเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เหมือนคุณไม่เจอความสงบสุขในชีวิตเนี่ยมานานแล้วนะคะ เรื่องแรกนะคะ แม่หมอขอพูดเรื่องการงานก่อนนะคะ คุณอยากจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ ชาวราศีกรกฎ Two of Cups ในตำแหน่งนี้นะคะ The Moon ใบแรกคุณอาจจะมีความเครียดนะคะ เกี่ยวกับการทำงานของคุณ King of Wands ประกบตัว มันเหมือนคุณต้องเข้าไปรับผิดชอบอะไรใหม่ๆ ความรับผิดชอบเรื่องงานของคุณเนี่ยเข้ามาประเดประดัง ทำให้ไพ่ใบแรกเนี่ยคุณได้ The Moon เหมือนเป็นไพ่ลงละคร เป็นไพ่แห่งความตึงเครียดนะคะ กลางคืนคุณก็อาจจะนอนไม่ค่อยหลับ เหมือนมีภาวะเหมือนคุณเบื่อหน่ายอยากจะเปลี่ยนงานนะคะ ชาวราศีกรกฎ เมื่อไหร่เนี่ยไอ้ไอ้ความเบื่อหน่ายตรงเนี้ยมันจะหมดไปจากชีวิตของฉันสักที คุณถามตัวเองแบบนี้นะคะ อยากจะมีเพื่อนร่วมงานที่สามารถเข้ามาช่วยเหลือคุณได้ ถ้าคุณมีลูกน้องคุณก็อยากจะมีลูกน้องที่ดี ที่เขาสามารถแบ่งเบาภาระของคุณได้ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีนะคะ ตรงนี้มันยังไม่เกิดขึ้นทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณตึงเครียด เจ้านายเองก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง King of Wands ประกบ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งปัญหาอยู่ข้างล่างนะคะ คือเหมือนแบบว่า เมื่อไหร่คุณจะมีความสุขในการทำงานสักที เมื่อไหร่คุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตสักที บางคนเนี่ยรู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ยมีเวรมีกรรม judgment นะคะ อะไรที่คุณพบเจอ อันนี้มันต้องแบ่งว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ บางคนก็มีความสงบสุขอยู่อย่างสงบสุข แต่บางคนที่เกิดกรณีแบบที่แม่หมอบอกเนี่ย คุณเฝ้าถามตัวเองว่ามันเป็นเวรกรรมของฉันหรือเปล่าที่ต้องมาเจอเจ้านายแบบนี้ ต้องมาทำงานแบบนี้ ต้องมีเพื่อนร่วมงานแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แม่หมออยากจะให้กำลังใจชาวราศีกรกฎนะคะ เพราะว่าแม่หมอดูมาหลายเดือนละ รู้สึกเหมือนชาวราศีกรกฎเนี่ย มันมันงานเยอะปัญหามันเยอะไม่ค่อยมีความสุขในชีวิตนะคะแม่หมอก็อยากจะให้กำลังใจว่าบางทีเนี่ยมันเป็นแค่โชคชะตาของคุณในช่วงช่วงนั้นเท่านั้นแม่หมอเองราศีพิจิกเนี่ยก็เคยเจอปัญหาชีวิตมาเป็นสิบปีมันไม่ดีสักทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หมอคิดว่าดวงคนเราเนี่ยมันไม่ได้ดีตลอดทุกปีทุกเดือนแต่มันก็มีช่วงจังหวะที่ดีช่วงนี้มันอาจจะเป็นแบบนี้แค่นั้นนะคะปัญหางานคุณมันอาจจะเยอะไม่ได้ดังใจ เจ้านายไม่ได้ดังใจลูกค้าไม่ได้ดังใจเพื่อนร่วมงานไม่ได้ดังใจก็ขอให้คิดซะว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมของเรามันเป็นแค่ช่วงจังหวะนี้เท่านั้นแม่หมอเชื่อว่าหลังจากช่วงเนี้ย ราศีกรกฎต้องมีเดือนที่ดวงดีบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องการงานเนี่ยมันรู้สึกเหมือนเบื่อหน่ายเดี๋ยวเราเข้าเรื่องการเงินกันบ้างนะคะแม่หมอคิดว่าการเงินคุณจะมีโชคมีลาภนะคะชาวราศีกรกฎเดี๋ยวจะหาว่าพูดแต่เรื่องไม่ดีนะคะชาวราศีกรกฎเนี่ยจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภคุณได้ไพ่เงินขึ้นด้านบนตั้งสองใบนะคะ Ace of Pentacles เนี่ยจะเป็นโชคลาภแต่ละคนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวแม่หมอบอกว่าคุณมีโชคลาภคุณก็ไปเล่นหวยซะเยอะแล้วมันไม่ถูกหวยมาว่าแม่หมอนะคะโชคลาภของแต่ละคนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ judgment ขึ้นอยู่กับบุญตกรรมที่ทำมานะคะแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย บุญบุญกรรมสร้างมาไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นโชคลาภเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันบางคนไม่เคยมีโชคมีลาภในชีวิตเลยนะคะเราอาจจะต้องสร้างบุญที่สามารถก่อให้เกิดโชคลาภได้นั่นก็คือการให้ทานการให้ทานไม่มีความจำเป็นว่าคุณจะต้องให้เงินเยอะแล้วคุณจะได้โชคลาภเยอะแต่ว่าเราต้องมีให้บ้างมี give and take คนเรารับมาก็ต้องมีให้เขาบ้างนะคะเพราะถ้ารับอย่างเดียวเลยโชคลาภจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในชีวิตของคุณนะคะและมันก็ขึ้นอยู่กับบุญที่คุณทำมาด้วยนะคะว่าชาติที่แล้วเนี่ยคุณทำบุญยังไงบ้างบางคนเนี่ยได้อะไรมาง่ายๆชีวิตไม่ค่อยลำบากอันนี้ชาวราศีกรกฎบางคนอาจจะรู้สึกแบบนี้ว่าชีวิตฉันราบรื่นดีก็แสดงว่า พื้นฐานเรื่องของบุญของคุณคุณสร้างมาดีคุณอาจจะให้การช่วยเหลือคุณนะคะอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินก็ได้การช่วยเหลือเนี่ยมันมีได้หลายแบบนะคะบางคนเนี่ยแค่ให้คำปรึกษาคนช่วยเหลือคนทำให้เขารู้สึกดีอันนี้ก็ได้บุญคุณก็ได้ได้รับผลตอบแทนกลับมาในลักษณะ ของแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกันแต่ละคนเนี่ยได้รับผลตอบแทนมาไม่เหมือนกันบางคนได้เป็นเงินบางคนได้เป็นลาภปากบางคนได้เป็นของขวัญของฝากบางคนช่วยให้ชีวิตหรือว่าการดำเนินชีวิตของคุณเนี่ยมีความราบเรียบอุปสรรคปัญหาน้อยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภในชีวิตของคุณเหมือนกันนะคะในเรื่องของการเงินแม่หมอว่าถ้าคุณชอบอะไรเสียงๆหน่อย Ace of Pentacles ประกบกับ King of Pentacles บางคนมีโชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์บางคนได้มรดกหรือเปล่านะคะบางคนขายที่ขายทางได้บางคนขายคอนโดบ้าได้บางคนปล่อยเช่าคอนโดได้อันนี้เป็นโชคจากอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือบางคนได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆเช่นมีคนเอาของมาฝากคุณนะคะหรือบางคนพาคุณไปเลี้ยงข้าวซื้อข้าวให้คุณนะคะเรียกว่าเจ้านายเลี้ยงข้าวคุณเพื่อนร่วมงานเลี้ยงข้าวคุณหรืออะไรก็ตามที่เป็นโชคลาภตรงนี้ถือว่าเป็นโชคลาภทั้งนั้นรวมถึงโชคลาภจากความเสี่ยงด้วยบางคนเล่นหวยบางคนซื้อลอตเตอรี่คุณมีเกณฑ์ได้ได้ตรงนี้นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับบางคนนะไม่ใช่ซื้อลอตเตอรี่ล้านคนชาวราศีกรกฎได้ล้านคนมันไม่ใช่นะคะแม่หมออยากจะให้คุณทำบุญทำทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแห่งอุปสรรคแห่งการงาน เพราะว่าแม่หมอดูว่าปัญหาเนี่ยมันมาจากเรื่องการงานของคุณ การงานคุณมันไม่ได้ดังใจทำให้คุณรู้สึกมีความหม่นหมองในจิตใจ แต่ในเรื่องโชคลาภเนี่ยยังดีที่โชคลาภเนี่ยมีเข้ามาในดวงชะตานะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักแม่หมอขออนุญาตไปทำนายเรื่องความรักแยกในคลิปความรักขอให้ คุณลูกค้าเนี่ยไปดูในคลิปความรักทำนายแยกไปนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ คุณก็ยังประมาทไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นโรคที่คุณเป็นเป็นโรคประจำตัวของคุณนะคะ บางคนเนี่ยมีโรคความเครียดนะคะ แถมเป็นโรคเวรโรคกรรมนะคะ judgment โรคเวรโรคกรรมหมายความว่ายังไงบางทีเนี่ยเป็นโรคเป็นเป็นหายหายไปหาหมอคุณหมอบอกว่าเอ้ยคุณไม่เห็นเป็นอะไรเลยคุณมาหาทำไมเนี่ยแบบนี้แต่เราเองเรารู้สึกเนี่ยว่าเราเป็นเราไม่สบายเรารู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวและรักษายังไงก็ไม่หายนะคะยังไงก็ตามเนี่ยการปรับเปลี่ยนที่ดีที่สุดคือปรับเปลี่ยน mindset ของคุณคุณต้องคิดดีทำดีแล้วก็ปล่อยวางในสิ่งที่เกิดขึ้นคุณถือซะว่า ช่วงสมมติช่วงนี้คุณมีความรู้สึกแบบที่แม่หมอบอกคือคุณคุณถามหาความสงบสุขในชีวิตความสงบสุขในชีวิตเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหามันเยอะขอให้คุณปล่อยวางทำจิตใจให้สงบนะคะในเมื่อถ้าจิตใจของเราดีเนี่ยร่างกายของเราก็จะดีตามไปด้วยนะคะโรคเวรโรคกรรมเข้ามาเราก็นั่งอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของสุขภาพที่เราเคยทำบางทีเนี่ยในชาติปางก่อนเราอาจจะทำอะไรกับใครไปเราไม่สามารถมองเห็นได้ในชาตินี้นะคะขอให้คุณอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลบ่อยๆทำบ่อยๆนะคะแล้วให้เขามารับบุญตรงนี้ไปและอุปสรรคปัญหาในชีวิตของคุณรวมถึงสุขภาพร่างกายที่ไม่ดีเนี่ยก็จะลดน้อยลงด้วยความเครียดของคุณก็จะลดน้อยลงที่สำคัญคือคุณต้องเปลี่ยน mindset ของคุณนะคะเชื่อว่าชาวราศีกรกฎเดือนหน้าจะเป็นเดือนที่ดีของคุณนะคะเดือนนี้แม้ว่าอุปสรรคมันเยอะแต่ให้เราทำใจทำใจให้สบายอุปสรรคปัญหาเนี่ยสักวันมันต้องคลี่คลายคนเราไม่ได้มีปัญหาทุกเดือนนะคะขอให้ชาวราศีกรกฎทุกคนโชคดีค่ะ